นะโมพุทธายะ ขอน้อมคารวะองค์พุทธอรหันต์อันประเสริฐ พร้อมด้วยพระสัทธรรมอันล้ำเลิศ และพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐแล้วด้วยสิ้นกล่าว ช่วงนี้เราท่านทั้งหลายก็ได้ปรารภความเพียร ด้วยการฝึกฝนอบรม ชีวิตของเรา ถ้ามาพิจารณาดู สังขารร่างกายธาตุขันธ์นี้ ชีวิตนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องที่น่าละอาย ส่งตัวด้วยเรื่องที่ยุ่งยากและสับสน จบลงด้วยเรื่องที่น่าเศร้า เริ่มต้นด้วยเรื่องที่น่าละอายก็คือ ทุกสรรพสัตว์ในโลกใบนี้เกิดขึ้น ก็ด้วยอำนาจของกามกิเลสตัณหา การสืบพันธุ์ขยายพันธุ์ จึงได้เกิดมาเป็นตัวเรา เมื่อได้กำเนิดเกิดกายทรงตัวมาได้ ก็ได้เรื่องที่ยุ่งยากและสับสน ต้องเสาะแสวงหาอาหารเครื่องเลี้ยงชีพ เสื้อผ้าอาภรณ์ อาหารที่อยู่ที่อาศัยยารักษาโรค แต่สุดท้ายทุกชีวิตบนโลกใบนี้ก็จบลงด้วยความตาย จึงเป็นเรื่องที่น่าเศร้า ชีวิตนี้เริ่มต้นและจบลงด้วยเสียงคร่ำครวญ เมื่อเราลืมตาดูโลกเป็นครั้งแรกก็ร้องไห้ และเมื่อจะหลับตาลาโลก เราก็ร้องไห้อีก หรืออย่างน้อยก็เป็นเหตุให้คนอื่นร้องไห้เสียน้ำตา เด็กร้องไห้พร้อมทั้งกำมือแน่น เป็นสัญลักษณ์ว่าเขาเกิดมาเพื่อที่จะหน่วงเหนี่ยวยึดถือ แต่เมื่อจะหลับตาลาโลกนั้น ทุกคนก็แบมือออก เหมือนจะเตือนให้ผู้อยู่ข้างหลัง ได้สำนึกและเป็นพยานว่า เขาไม่ได้เอาอะไรไปได้เลย เพราะนั้นการเป็นอยู่ชีวิตของเรา ก็ให้เป็นไปเพื่อถ้อยทีถ้อยอาศัยเกื้อกูลกันด้วยน้ำใจอันงาม ถ้าเรียกว่าทาน การเสียสละแบ่งปัน เพราะเราก็รู้อยู่ว่าเราท่านทั้งหลายก็ไม่สามารถที่จะเอาอะไรไปได้เลย ความทุกข์ที่เกิดขึ้น จากการพลัดพราก จากสิ่งอันเป็นที่รักที่พอใจนั้น เป็นเรื่องที่ทรมานอย่างยิ่ง และเรื่องที่จะไม่ให้มีการพลัดพรากนั้น ก็เป็นสุดวิสัย ที่ทุกคนจะต้องพลัดพราก และจากสิ่งอันเป็นที่รักของรักไปไม่วันใดก็วันหนึ่ง เพราะนั้นในโลกใบนี้เราเกิดมา ก็มาสอดแสวงหา บุคคลสัตว์สิ่งของแล้วก็ยึดเหนี่ยวห่วงหาอะไรอาวรณ์ด้วยความรัก ด้วยความผูกพัน ยิ่งรักมากก็ทุกข์มาก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะรู้จักโทษในสิ่งที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะความรัก ความรักเป็นความร้าย ความรักเป็นสิ่งที่ทารุณ และเป็นเครื่องทรมานความสุขของปวงชน ทุกคนต้องการความสมหวังในชีวิตรัก แต่ความรักไม่เคยให้ความสมหวังแก่ใครถึงครึ่งหนึ่งเลย ของความต้องการนั้นๆ ยิ่งความรักที่ฉาบทาด้วยความเสน่หา ก็เป็นพิษแก่จิตแก่ใจ ทำให้ทุรนทุรายดิ้นรนไม่รู้จักจบสิ้น ความสุขที่เกิดจากความรักนั้น เหมือนความสบายของคนป่วยที่ได้กินของแสลง เมื่อเขาได้กินของแสลงไม่นาน ความทุกข์มันก็จะแสดงตัวออกมา เมื่อหัวใจยึดถือหน่วงเหนี่ยวด้วยความรัก หัวใจนั้นก็จะสร้างความหวังขึ้นอย่างเจิดจ้า แต่ทุกครั้งที่เราหวัง ความผิดหวังก็รอเราอยู่ อันนี้เราท่านทั้งหลายก็ลองใคร่ครวญทบทวนชีวิต ที่เราทุ่มเททั้งชีวิตที่ผ่านมาหยิบยื่นให้กับความรักกับบุคคลนั้นเป็นที่รัก หรือสิ่งของเข้าของรถบ้านช่องห้องหอ สิ่งเหล่านั้นก็ล้วนแต่ที่จะให้ความสุขเราเพียงนิดหน่อยคือความยินดีเพลิดเพลินพอใจ แต่มันให้ความหวงแหน เป็นห่วงอาลัยอาวรณ์ให้เราเป็นทุกข์เป็นกังวลใจ เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้เราอย่าหวังอะไรให้มากนัก จงมองดูชีวิต อย่างผู้ช่ำชอง อย่าวิตกกังวลอะไรล่วงหน้า ชีวิตนี้เหมือนกับเกลียวคลื่นที่คอยก่อตัวขึ้นแล้วม้วนเข้าหาฝั่ง แล้วก็แตกกระจายเป็นฟองฝอย จงยืนมองดูชีวิตเหมือนคนที่ยืนอยู่บนฝั่ง ดูเกลียวคลื่นในมหาสมุทรฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ผู้ที่ยังมีอวิชชาเป็นฝ้าบังตาบังปัญญาจักษุนั้น เป็นเสมือนเด็กทารกน้อย ผู้หลงอยู่ในป่าใหญ่อันรกชัฏ เต็มไปด้วยอันตรายน่ากลัวและหวาดเสียว และเคว้งคว้างเงียบเหงา มนุษย์ส่วนใหญ่แม้จะร่าเริงแจ่มใสอยู่ในท่ามกลางหมู่ญาติและฝูงเพื่อน แต่ใครเล่าจะทราบว่า ภายในส่วนลึกแห่งหัวใจของเขาจะว้าเหว่หรือเงียบเหงาสักปานใด ถ้าทุกคนว้าเหว่ไม่แน่ใจว่า จะยึดเอาอะไรเป็นหลัก ของชีวิตที่แน่นอน เราก็ควรที่จะ มองหาและพิจารณาว่าสาอันใดเล่าเป็นสาระแก่นสารของชีวิต ธรรมนั่นไงธรรมะ ธรรมะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของมนุษย์ ไม่ว่าจะอยู่ในเพศใดภาวะใด การกระทำที่นึกขึ้นแล้ว ต้องเสียใจในภายหลังท่านให้ควรเว้นเสีย เพราะฉะนั้น แม้จะประสบความทุกข์ยากลำบากสักปานใด ก็ต้องไม่ทิ้งธรรม เจอปัญหาอุปสรรคอันใดก็ต้องหนักแน่นในศีลในธรรมเอาไว้ มนุษย์ที่ยังมีอาสวะอยู่ในใจนั้น ย่อมจะมีวันพลั้งเผลอประพฤติผิดธรรมไปบ้าง เพราะความมีสติไม่สมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้แลเราท่านทั้งหลายจึงจะต้องมาฝึกฝนอบรมสติปัญญาของเรา ด้วยการปรารภความเพียรด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิ เจริญสติในอิริยาบถย่อยตั้งแต่ตื่นยันหลับ แต่เมื่อเราได้สติในภายหลังแล้ว ก็ต้องตั้งใจประพฤติธรรมสั่งสมความดีกันใหม่ ยิ่งพวกนักบวชก็คือพวกเราท่านทั้งหลาย จะต้องตระนึกแล้วก็ต้องมีอุดมคติ ตายด้วยอุดมคตินั้นมีค่ามากกว่าการเป็นอยู่ที่ไร้อุดมคติ ธรรมดาไม้จันทน์ แม้จะแห้งก็ไม่ทิ้งกลิ่น เราท่านทั้งหลายเป็นมนุษย์เดินดิน ก็ต้องไม่ทิ้งธรรม ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้ตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ จนกว่าจะพอสมควรแก่เวลานะ ขออนุโมทนากับทุกทุกรูปทุกนาม
สงสารนั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลายต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบายก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกันก็มากมี อยู่นี้แสนโชคดี มีรอยบาทพระศาสดา หนทางที่ปลอดภัย ถ้าใครได้ก้าวเดินตามรัตนะที่งดงามเป็นที่พึ่งที่แท้จริง ทานศีลภาวนาให้คุณค่าอย่างแท้จริง มุ่งมั่นไม่ประวิงตามรอยบาทพระศาสดา พระพุทธองค์ทรงก้าวเดิน ทรงก้าวพ้นทางกันดารชีวิตที่งดงามบำเพ็ญเพียรเพื่อโพธิญาณกรุณา